สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaowเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ขนมข้าวโพดค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่ฝานข้าวโพดออกจากฝักก่อนเลยค่ะ กวางจะฝานบางๆนะคะ และใช้ทั้งหมด3ฝักเลยค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วกวางจะแบ่งไว้อีกส่วนหนึ่งไว้แต่งหน้าขนมด้วยนะคะ มาขูดมะพร้าวทึนทึกกันไว้เลยค่ะ กวางจะเอาไว้ใส่ขนมนะคะ และอีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้แต่งหน้าขนมด้วยค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ กวางจะเอาข้าวโพดที่เราฝานไว้มาใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ และตามด้วยกะทิค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ได้แล้วเทใส่อ่างผสมเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่น และขยำให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งเท้ายายม่อม แป้งมันค่ะ ขยำให้เข้ากันให้แป้งไม่จับเป็นก้อนเลยนะคะ พอละลายเข้ากันดีแล้วกวางจะใส่มะพร้าวทึนทึกที่เราขูดไว้ลงไปเลยค่ะ แต่อย่าลืมเหลือไว้อีกส่วนหนึ่งไว้แต่งหน้าขนมด้วยนะคะ ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ได้แบบนี้เลย กวางจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ และตักขนมมาหยอดได้เลยค่ะ กวางจะใส่จนเต็มถ้วยเลยนะคะ และจะใช้ข้าวโพดแต่งหน้าขนมอีกนิดหน่อยค่ะ และมะพร้าวทึนทึกขูดอีกเล็กน้อย แบบนี้เลยค่ะ แล้วเอาใส่ลังถึงเลยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็จะเอาขนมขึ้นนึ่งเลยค่ะ กวางจะนึ่งที่ 25 นาทีนะคะ พอครบเวลาเปิดมาได้แบบนี้เลย และจะพักขนมไว้ให้เย็นเลยค่ะ พอเย็นนะคะจะได้แบบนี้เลย แกะได้ร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมข้าวโพดที่กวางทำในวันนี้นะคะ รสชาติก็จะหอมหวานอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ช่อง YouTube ให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย